อันนี้น่าจะเริ่มได้แล้วนะ
เริ่มแล้วค่ะ
คอนซีลเลอร์เหรอเริ่มไปแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
ไม่บอกเลย
ไม่ติดไม่มีการบอก
ตอนแรกอ่ะนางจะให้เอาโยมาแต่ง
นางงามนี้
นะ ไม่ใช่นางงามพวกนางอ่ะ happy ตอนที่ยูอ่ะแต่งเจ้าสาวเขาจะมาแต่เขาที่ก็บอกว่าอู้ถ้าให้กูแต่งแต่งไม่เหมือนเดิม
อ่า
คนนะคะชอบลุคโยเกิร์ตมาก พวก
ใช
อ่ะ
แบบแ
่
อ่ะด้วยโยก็ชอบ
ฟนๆ พวก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสแต่งอีกครั้งมา จริงๆนะอยากใส่ชุดแต่งงานอีกครั้ง
ไม่ใช่ก็ฉันบอกไปแล้วฉันไม่มีปัญหาแต่ฉันกลัวฉันแต่งไม่ได้แบบเดิม
ไม่เป็นไรเราก็ create look ใหม่ เมื่อก่อนเคยแบบได้ยินคนพูดเวลาคนที่แต่งงานไปแล้วอะไรเงี้ย
เออเออ
อยากแต่งอีกอยากจัดแต่งงานแต่งงานอีกอยากใส่ชุดเจ้าสาวอีก
เจ้าสาวอีก
ตอนแรกก็งงว่าแบบเป็นอะไรเงี้ย
มันเป็น moment ที่ happy เราก็เลยอยากมีความ
เออพอ
happy หลายๆครั้ง
พอถึงพอเจอกับตัวเองก็เออเข้าใจแล้วว่ะเอาเป็นว่าถ้าโอกาสหน้ามีโอกาสรอบ
อืม anniversary ดีกว่าอยู่
หาสปอนเซอร์ให้หนูหน่อย
อ่าสปอนเซอร์คะฝากบอกสปอนเซอร์ที่รู้ว่าตัวเองแบบสามารถเกี่ยวข้องได้ในงาน
โอเค อ่า
anniversary ของคุณโยเกิร์ตนะคะ
รับรองว่าจะจัดให้แบบสนุกกว่าครั้งแรก
สนุกจริงๆเพราะจริงๆมันเป็น moment ที่สนุกมากเนอะ
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มา create look เจ้าสาวเนาะ วันนี้เราจะไปไหนดีอะ
ก็ลอยกระทงมา
ใกล้แล้ว
มันใกล้เทศกาลแล้วลอยกระทงใช่
จริงๆมันเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่แบบคนไทยชอบเนาะ
ชอบมากเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วอะพอเราก็จะเฝ้ารอวันลอยกระทงเพื่อที่ว่าหนึ่งเป็นเทศกาลที่เราสามารถออกตอนกลางคืนได้
อ่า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 
อ่ะไม่ต้องดึกมากสองทุ่มก็โอเคถือว่าหลั่นล้าเป็นจุดเริ่มต้นของการออกเที่ยวกลางคืน
อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แบบชอบดูก็คือการประกวดนางนพมาศ
อ่ะถูกต้องเป็นที่มาของการที่ต้องอัญเชิญโยเกิร์ตมาอะไรประมาณนี้
อันนี้ วันนี้ได้รับเกียรติให้เป็นนางนพมาศใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
แต่จริงๆแล้วคนที่อยากเป็นนพมาศคือคนนี้ค่ะ
อ่า
คนนี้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  ตายแล้วกล้อง
อี พี นี้มันจะสองเด้งเธอจะได้เป็นทั้งนางนพมาศแล้วก็นางฮาโลวีน
นางฮาโลวีนคืออะไรก่อน
<laughs> นางฮาโลวีนคืออะไรวะ
ออกไปวีนไง
ออกไปวีนแต่คราวนี้นางนพมาศทอดปลานิลก็จะไม่ใช่แบบอุ้ยนางนพมาศแบบทั่วไปก็จะแบบว่า
อืม
ดูเป็นแฟชั่นนิดหน่อยนะคะสวยมากแค่รองพื้นก็เป๊ะแล้วค่ะ
ปกติเวลาพี่ป้อมพี่ป้อมแต่งหน้าหนึ่งเนี่ยใช้เวลาแบบนานแค่ไหนคะ
ก็แล้วแต่บางทีก็แต่งไม่นานหรอกคุยกันนาน
แต่สิ่งที่เราสังเกตได้ตอนงานแต่งอะพี่ป้อมแบบใช้เวลานานเหมือนกันนะ เหมือนมันค่อยๆแบบ ค่อยๆลง
เจ้าสาวอาจจะนานเพราะว่าตอนแต่งเราไม่ได้เห็นแค่นี้ตอนที่แต่งโยอ่ะฉันจินตนาการไปถึงภาพโยอยู่บนเวทีเจออะไรแล้วเราจะใส่อะไรเพื่อที่ให้มันไปปรากฏอยู่บนนั้น
อ่า อ่ะข มองเป็นภาพรวมภาพกว้างไม่ใช่แค่
ภาพรวมภาพกว้างแล้วก็
ณบนหน้าเราแค่นั้น
เล็งผลเขาเรียกการแต่งหน้าแบบเล็งผลอันนี้
การเตรียมผิววันนี้ฮะ
เตรียมผิวนะคะก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าสิ่งที่โยเกิร์ตแบบซึมซับมาโดยที่มันเกือบจะกลายเป็นนิสัยไปเลยทุกครั้งก่อนแต่งหน้ามาถึงหน้านางนี่คือ
ฉ่ำเนี่ย
ครีมมาฉ่ำเลยคือเนี่ยข้อดีของผู้หญิงที่เติบโตมาจากวงการเดินแบบจะบอกว่าเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองเพราะว่าพี่ป้อมมาถึงเนี่ยอ่ะลงได้เลยค่ะง่ายๆแล้วก็เวลามันทำอย่างเงี้ยพื้นฐานมันดีมันก็แทบไม่ต้องทำอะไรเยอะรองพื้นก็ลงบางมากใช้เป็นพวก
ฉ่ำ
ซี ซี ครีมนิดเดียวเองเพราะว่า
คนชอบมาแบบคอมเมนต์ถามอยู่ว่าแบบมาสก์หน้าบ่อยไหมดูแลอะไรอย่างเงี้ยยังไง
อืม อืมมัน
คือปกติโยจะแบบทาครีมบำรุงเราต้องทำสม่ำเสมออยู่แล้วแต่ว่ามาสก์หน้าเนี่ยโยจะเลือกมาสก์ตอนเช้าอย่างวันนี้ก่อนมาเจอพี่ป้อมก็คือมาสก์ก่อนเลยหรือว่าวันไหนเนี่ยที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนอนน้อยนอนไม่พอหรือต้องใช้หน้าทั้งวันแต่งหน้าทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยโยว่าช่วยได้เยอะ
ใช่ใช่ อ่ะ อ่ะ เออ เป็นสิ่งที่แบบเป็นข้อดีของน้องละกันที่แบบทุกครั้งที่เจอคือชีแบบลดปัญหามาให้เราแล้วอะไรเงี้ยวันนี้เดี๋ยวเราจะฟาดตาก่อน อันเนี้ยมันจะเป็นการแต่งที่แบบลอยกระทงด้วยแล้วก็สามารถฮาโลวีนด้วยการแต่งฮาโลวีนก็ต้องเป็นอะไรที่มันแบบดูการแต่งตามันจะต้องเป็นไม่ผีค่ะไม่ผีเพราะว่าโยเกิร์ตคือคนสวยระดับประเทศคนหนึ่งนะคะ
ไม่ผี อ่า
เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศคนหนึ่งค่ะ
อ่าถูกต้องพูดอีกก็ถูกอีก
นะคะ
แต่ยินก็ชอบน้องเขานะ
แม่
จริงใจนิดนึงนะครับ
ฝั่งนั้นคือคือแต่งไปไหนอะคือ
คอนเทนต์หนึ่
คืออะไรอะงง
งคอนเทนต์บวกหนึ่ง
อ๋อก็ว่าทำไมแบบฝั่งนั้นมันเงียบๆวะหันไปทีก็คือโขกหน้าแข่งอยู่นะ
นี่ไงถึงบอกว่าหอกข้างแคร่นั้นมีจริง
เออ
เราเนี่ยจะมาทำเล่นๆไม่ได้ มันมีคนพร้อมฆ่าเราอยู่ สนุกสนานเป็นอรรถรส วันนี้ที่คิดเอาไว้ก็จะเป็นอะไรที่แบบฉ่ำๆคมๆ แล้วก็เน้นสวย เพราะว่าหลังจากฮาโลวีนเราอาจจะไปแบบว่าไปจิบไวน์ต่อกับที่รักได้โดยที่ที่รักไม่ตกใจอะไรแบบนี้ไง
อืมอืมอืม
หน้าก็อาจจะต้องแบบเน้นเซ็กซี่ดีกว่า เป็นผีสาวหรือว่า
ได้สิ
เป็นนางนพมาศที่แบบอุ้ยเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่แล้วมาแต่งนางนพมาศอะไรประมาณนั้น การแต่งตามันก็จะต้องดูลึกลับนิดหน่อย
ปกติแต่งตาก่อนไหมคะ
แต่งตาก่อน รองพงรองพื้นอะไรจะแต่งตาก่อน
แต่พวกคิ้วแบบเนี้ยมันก็เหมือนเขาอะไรมีเทรนด์ของแต่ละยุคสมัยถูกไหมคะ
ถูกต้องคิ้วเละ
ต้องรบกวนถามพี่ป้อมที่อยู่ในวงการมานานกว่าร้อยปี
เจ็ดร้อยกว่าปีค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นแบบยุค เซเว่นตี้ เอตตี้ เนี่ยก็คือหรือ เก้าสิบ เนี่ยก็เป็นยุคที่แบบอุ้ยเรายังเป็นเด็กๆอยู่เลยแล้วเพิ่งเริ่มเข้าวงการเนี่ยเมื่อก่อนนี่ก็คือใครโก่งคนนั้นชนะ
<laughs> อ่าคิ้วโกง
คิ้วจะต้องโก่งเพราะว่าเรารับวัฒนธรรมมาจากฝรั่งนางแบบที่เป็น iconic อ่ะยุคนั้นอ่ะหูคิ้วโก่งทุกคน แต่มีคนเดียวที่ที่คิ้วไม่โก่งแล้วเป็นคิ้วแบบนี้เลยคือซินดี้ครอฟอร์ดคนเดียว
อืมอืม
ถ้าเป็นนักแสดงก็บรูคชิลอันนู้นก็อาจจะเก่าเกินไปนะคะไปย้อนดูเอาพอมาหลังจากนั้นมาก็คิ้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย
งงเลย
หมดเกือบทุกคน ในส่วนของช่วงตานะคะ
ในส่วนค่ะ
เราก็ เน้นเป็นคนปกติจะไม่เป็นแฟนซีแต่ก็จะแบบเยอะกว่าทุกครั้ง งานนี้ก็จะฟาดตานิดหน่อย ไอ้ตรงนี้เราอยากจะให้เป็นแบบ soft liner ที่มันเป็นแบบสีโทนออกอมแดงนิดหน่อย แต่โยเป็นคนที่หน้าที่แบบว่าเลิศอย่างตรงที่ว่าเป็นคนเอเชียที่มีความกว้างของรูปตาเท่าพวกฝรั่ง ในส่วนตรงนี้ก็จะร่าง second line เบาๆ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะติดไอ้พวกเม็ดคริสตัลเรียงเส้นไปแล้วก็ตรงหัวตาอะไรอย่างเงี้ย หลับตานะคะ ก็น่าจะเป็นอะไรประมาณนี้ไปก่อน
นี่อย่างเวลาแต่งแค่เนี้ยมันยังไม่ติดขนตรงขนตาเนี่ยบางทีเราจะแอบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่ามันมากไปหรือเปล่าแต่อย่าพึ่งอยากให้แบบรอให้มันแบบเสร็จก่อนเนาะเออให้มันแบบให้มันติดขนตาให้มันอะไรอย่างเงี้ยพอติดขนตาปุ๊บมันเอ้ยมันสบกันพอดีเว้ย
แต่ง แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ทุกอย่างมันลงตัวใช่
เออสบกันกับเส้น
แต่จริงๆยังไม่ใช่แค่นี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเราจินตนาการเอาไว้แบบอุ้ยเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะมีจะมี
นะเดี๋ยวต้องรอดู รอดูจนจบ
ถูกต้อง ไหนมองตรง อ่ะเดี๋ยวก็จะมาเป็นคิ้วละ คิ้วโยสวยอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยตามฉ่ำแล้วเลยคิ้วจะแบบว่าทำสีให้มันอ่อนนิดนึง
อืม
ปัดไปก่อนโดยที่ไม่ต้องเขียนเลยคิ้วมันจะได้โปร่ง
แล้วไงคะเราก็ค่อยเติมทีหลังแทรกแทรกทีหลัง
ก็แทบจะไม่ต้องเติมเลยนะคิ้วขนาดนี้
บางทีเวลาโยแต่งอย่างเงี้ยก็จะแบบเติมหางอะไรอย่างงี้
แต่เวลาของโยเติมหางต้องระวัง เพราะเดี๋ยวหน้าเราจะแบบกว้าง
อืม
เนี่ยเราปัดไปแล้วใช่ปะปุ๊บคราวเนี้ยเราก็เก็บ
อ่ะอย่าเพิ่งดูก่อน อ่า
อืม
ใช้
นี่ไง
แปรงเนี่ยคอยเก็บอืม
ให้มันไปในทิศทางเดียวกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอ่อ ใช้พวกไฮไลท์ในการเก็บ ดัชขนตาแล้วค่ะ
นะคะ
นางจะเก่งมาก
เดี๋ยวคอยดูนะคะติดตามชมการดัดขนตานะคะ
อ่ะ ฉันจะไม่พูดเดี๋ยวฉันให้นางดูกันเอาเองนะคะ นางคือหนึ่งเดียวในสยามค่ะ
ด้วยความที่เป็นคนขนตาแบบค่อนข้างสเปะสปะนิดนึงชี้ขึ้นชี้ลงไม่ค่อยเป็นระเบียบ เพราะฉะนั้นค่ะ
ขนตานางจะยากอยู่
เราก็ต้องมีการ ดัดทั้งขนตาบนและขนตาล่าง
ขนตาล่างอ่ะ เห็นป่ะ วิธีการดัดขนตาล่างนะคะ หนึ่งเดียวค่ะ เพราะว่าขนตาน้องเป็นคนขนตาล่างอ่ะพุ่งขึ้น แต่จะบอกว่าคนขนตาล่างพุ่งขึ้นน่ะรวยนะคะ เพราะว่า
อ๋อเหรอคะ
ฉันแต่งเศรษฐีระดับประเทศแต่ละคนขนตาล่างขึ้นพุ่งขึ้นหมดเลยค่ะ
นี่ก็จะแบบเห็นไหมกล้องเห็นไหม
เออ
แต่ว่าต้องแบบฝึกนิดนึงเพราะมันก็จะแบบมีความลำบากในการดัด
คือคนเป็นช่างก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้ใครอยากดัดต้องฝึกต้องฝึกดัดเอง
ก็ต้องดัดเอง
เพราะจังหวะมันจะใช่เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะต้องปัดขนตาล่างก่อน เพราะเดี๋ยวนางจะขนตาล่างมันจะดีดกลับขึ้น ก็จะลบ
แบกมารถกระบะ
ชุดใช่ไหม
ดอกบัวใหญ่มาก
ถามจริง
ถ่ายไว้สิตลกดี
ไหนดูดิ
ตอนนี้ทีมงานทอดปลานินมารับอุปกรณ์นะฮะ เล็กไปไหมอ่ะ มอนว่าไง
ยังไงดีอะคะกระทงเรามาแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือกระทงของเรา
ผล <laughs> ผลยังไงก่อน นี่นะคะดูเปรียบเทียบกับตัวเอสมอน โอ้โห <laughs>
หยอก กระเทยทำได้ทุกอย่าง ชายไทยแต่งกายคล้ายหญิงนะคะลงไปแบก
คือมาคันไหนคันนู้น
นี่ใส่ข้างล่างนะใส่ข้างล่างไม่ต้องเอาขึ้นมาเห็นป่ะ The Mega Clever ฉลาดสุดๆอ่ะชุดมาละ
นี่ค่ะนางนพมาศปีนี้มาแล้วนะคะ
นางนพมาศปีนี้ค่ะ
เข้าไปเลยจ้า นางนพมาศปีนี้นะจ้า
อันนี้ก็จะปัดแบบ สร้างโครงแต่หน้างี้ดีเนอะจะแต่งเป็นโครงฝรั่งก็ได้หรือจะเป็นเกาหลีปุ๊บเราก็ปล่อยให้หน้ากลม
อืม
แล้วโยมีคนมีมีตรงเนี้ย หาทางง่ายลูกสาวบ้านคริสเขาสวยทุกคนเลยนะ เป็นคนสวยระดับประเทศทุกคนเลย เนี่ยยิมไอ้ผู้กันเซฟอร่าเนี้ยนะเธอต้องไปซื้อมามันดีมากเบอร์เนี้ย
อ๋อ
เข้าช่วงฉีดยาอีกแล้วนะคะ
อ๋อผู้การ
ฉีดกันเองค่ะ
ฉีดกันเอง
ตีกันเองนะคะ
เซฟอร่าสนใจน้องโยเกิร์ตติดต่อได้นะคะเซฟอร่าค่ะบะว่างอยู่ค่ะอินฟลูเอนเซอร์นะคะว่างอยู่ค่ะ หรือถ้าไม่ติดต่อยังไงก็มอบ วี ไอ พี ให้น้องเขานิดนึงก็ยังดีนะคะเลิศค่ะ
อ่าจริงๆติดต่อมาทางช่องทางนี้ก็ได้นะคะอยากมาอีกบอกไปแล้วว่าอยากมาอีก
อ่าเลิศ ได้เลยค่ะเราก็จะเป็นแบบว่าแต่งทุกอันที่มีขายอยู่ในเซฟอร่าได้ค่ะ หรือจะแบบว่า Beauty Hall อื่นสนใจก็ได้นะคะไม่ติดเลยค่ะอ่ะอันนี้ super highlight อันนี้ไฮไลท์ตัวนี้ก็มีขายเฉพาะที่เซฟอร่าเท่านั้นค่ะอะไรประมาณนี้
ต้องให้ตอนไหนแค่ไหน close up
กดอัพ
make up
ประมาณเนี้ยครึ่งตัวค่ะ
ครึ่งตัว เปิดแล้วมาเบ้าสีทอง
มาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วค่ะ กดกดลง
โอ้เลิศ
ยังไงฮะ ยังไงฮะ
ก็ดูเอาเองนะคะ <laughs> สวยมาก
สวยมากนะคะก็
คือแบบ
แม่ดีไซน์ลุคนี้ยังไงบ้างคะ
พี่ดีไซน์ไว้ก็คือสามารถแต่งชุดไทยได้ด้วย แล้วก็ไปปาร์ตี้ฮาโลวีนได้ด้วย เราก็ไม่คิดว่าอุ้ยชุดมันจะร้อนแรงแล้วมีพลัง
จะออกมาขนาดนี้ใช่ไหม
ถูกต้องจากตอนแรกว่าปากนู้นบอกโอ้ยกูต้องเติมปากแดงแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็ยังนึกว่ามันจะเข้มเกินไปหรือเปล่าสำหรับชุดไทย แต่พอใส่ไปจริงๆปุ๊บ เราว่ามันพอดีแล้วมันลงตัวด้วย ก็เป็น makeup design นิดหน่อยสวย
วันนี้เนี่ยขาดชุดที่แบบว่ายิ่งใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอบคุณเจ้าของชุดด้วยนะคะ จากที่ไหนคะ
ครับ จาก Style Insight ครับ อยู่เอ่อหนองแขมครับ
อ๋ออยู่หนองแขมตอนแรกนึกว่ามาจากอุบล
ได้แรงบันดาลใจจากอะไรบ้างคะชุดนี้
ได้แรงบันดาลใจจากความเชื่อความศรัทธาของพญานาคครับ ชุดก็จะเป็นเอ่อสื่อของแนวของแม่ย่าครับ
แสดงว่าเขามีสิ่งที่เขาแบบนับถืออยู่
เอาจริงๆแม่ย่าคืออะไรต้อง
ถูกต้องปะ
educate ด้วยว่าแม่ย่า
แม่ย่า
อ่ะมาไม่ยากคือ
คืออะไร
แม่ย่าศรีปทุมมาครับ
อะไรคะอธิบายหน่อย
คือคือตอนที่ทำชุดเนี้ยครับ ก็คืออยากจะถ่ายทอดความเชื่อและความศรัทธาของพี่น้องชาวอุดรเนี่ยครับ ที่มีต่อพ่อปู่ศรีสุโธก็เลยรังสรรค์สร้างขึ้นมาเป็นชุดนี้ครับ ให้ชุดผู้หญิงเป็นเหมือนแม่ย่าศรีปทุมมาอะไรประมาณเนี้ยครับ
ได้อีก โยไม่อยากให้ปิดตรง
นี่
ได้
กลางเนี่ย
คือเป็นความเชื่อของคนไทยที่มีความเชื่อต่อพญานาคนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่
โอเคก็พอดีนะก็ตรงพอดีเลยก็ไปด้วยกันได้เนาะ
ก็ต้องบอกว่าชุดก็คือทำให้แม่เราเหนื่อยมากเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าเห็นชุดแล้วแม่คือแบบเติมไม่หยุดเหมือนกันนะคะ
ก็วิ่งกลับไปเติม <laughs>
เป็นไงบ้างครับ เห็นแบบว่าลุค
ประทับใจมากครับประทับใจแล้วก็ประทับใจที่ร่วมงานกับแม่มากๆ
การแต่งชุดนี้เป็นไงบ้าง
ไม่คิดว่า
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ทำออกมาแล้วแบบโอ้โห
แล้วอย่างนี้คนทั่วไปจะเช่าหายังไงได้ไหมฮะ
ฟาดมากครับ
ใช่ค่ะอาฝากร้าน
ชุดหรือว่าไม่รับแล้วรับเต็มหมดแล้วคิวเต็มถึงปีหน้าแล้ว
รับอ่ะ ขึ้นข้างล่างให้ละกันขึ้นข้างล่างให้ละ
ฝากร้านด้วยครับฝากร้าน
อ่าฝา
กันไอจง
ก็มีมี
กร้าน
ไอจีไปตาม
รับตัดชุดครับ รับตัดชุดแฟนซีแล้วก็งานต่างๆครับ รับหมดเลย
แต่ถ้าแบบว่าใครที่เป็นสปอนเซอร์นางงามหรือเป็นพี่เลี้ยงนางงามติดต่อได้เลยชุดประจำชาตินี่คือตาแตกมากบอก
ชุดประจำชาติ
ใช่ครับ
เลยนะฮะแล้ววันนี้โยว่าไงคะ
ขอบคุณที่ช่วยสานฝันของโยเกิร์ตนะคะ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเป็นนางนพมาศนะคะ
ถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวเราก็
แต่มันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยขออนุญาตให้คุณป้อมวินิตไปเปลี่ยนลุคคุณโยเกิร์ตนิดนึงค่ะ
อืม ไม่เปลี่ยนค่ะหน้าเดียวเปลี่ยนชุดแล้วไปได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นให้คุณโยเกิร์ตแนะนำตัวเป็นแบบ Miss Grand Thailand หน่อยค่ะ
อ่ะ
ได้ค่ะ ขอกล้องแบบวนหนึ่งรอบ
อ่ะวนนางขอกล้องวน
โยเกิร์ตณัฐชา อุดรธานี
กลัว ได้ค่ะฉันก็เข้าได้เช่นกัน โกรธเกรี้ยวเยอะๆสักหนึ่งทีสิคะ ดีดี
สวยมาก
ยิ้มต้องแสงอย่าอย่าอย่าเฉลี่ยขึ้นไปหน่อยจ้ะ จบเลยนะคะ ปัวเป็นไงล่ะ
แต่งหน้าครั้งเดียวแต่ได้ถึงสองลุคเลย
ใช
ตอนแรก
อ่า
่
makeup เมื่อกี้ก็แบบมีความสงสัยนะว่าเอ้ยเราจะไปฮาโลวีนยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
อันนี้ก็แบบ
นะฮะ
ชัดเจนแล้วว่าไป
อ่าแล้วพอเห็นรู้สึก
ชัดเจน
ฮาโลวีนได้แน่นอน
ไงบ้างคะให้พี่กดแบบบอกความรู้สึกหน่อยว่าแบบว่าวันนี้มาสนุกกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยสนุก
สนุกใช่ไหมคะวันนี้ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่แบบเป็นไอเดียให้เผื่อคนที่จะแบบไปฮาโลวีนว่าแบบเราจะสวยยังไง
เออ
คือฮาโลวีนมันไม่ต้องผีตลอดเออ
จริง แต่จริงอะไรรู้ป่ะโย เราอะข้อไปถึงสอง อีพี ค่ะ
อืม
เออ
เป็นการแบบวางสนุกกันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ happy อะวันนี้ก็คือแบบเออไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่แบบแต่งหน้าเจ้าสาวให้โย
ใช่ตั้งแต่งานแต่งตอนนู้นเดือน
ถูกต้อง
ก็ถือว่าตอนตอนเป็นเจ้าสาวก็คือแบบว่าเรียกเสียงเฮฮามากเพราะว่าเป็นแบบทุกคนแชร์กันเยอะมากมันสวยมากคนก็คือแคปเป็น
กุมภา มันตลกเหรอคะเสียงฮา
reference แบบว่าจะต้องแต่งลุคนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้
จริง
แฮปหวังว่า
ย
อี พี หน้านะคะ จะได้กลับมา
ก็นี่ไงยูก็บอกพี่ พี เค เลย หรือเราก็บอกว่าสปอนเซอร์นะ ใครสนใจนะคะ Anniversary ของโยเกิร์ตนะ
Anniversary ค่ะ
Anniversary
ได้เลยนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะสร้างลุคเจ้าสาวอีกลุคหนึ่งที่
อ่ะ ได้
โยมั่นใจว่าโยถ้าโยกับพี่ป้อมได้กลับมาครั้งหน้าเนี่ยมันต้องปังไม่แพ้ลุคตอนนั้นตัวน้องเอสมอนนะคะ
ปัวแน่นอน ถูกต้องปัวมาก
ถ้ามีโอกาสได้แต่งนะคะ อย่าลืมจองนะคะ
ก็นี่ไง
ก็ต้องคุณแม่เท่านั้นค่ะแต่หนูขอลุคนี้เลยนะคะลุคเจ้าสาวของหนูต้องลุคนี้เท่านั้น
ก็นี่ไง จัดไป อ่ะสุดท้ายก็ฝากผลงานของโยดี
ก็ ใช่ค่ะให้พี่โยเกิร์ต
ผลงาน
กว่า
ฝากผลงานหน่อย
นะคะตอนนี้ถ่ายละครอยู่สองเรื่องค่ะ เรื่องบาปอยุติธรรมกับปมเสน่หานะคะ น่าจะได้ดูกันปีหน้า ไม่ได้หายไปไหน ปีปีนี้ที่แบบไม่มีละครออนไม่ได้หายไปไหน คือซุ่มถ่ายทำอยู่ซุ่มมากซุ่ม
อืม
จริง
จริงๆ
แล้วแบบเครื่องหน้าแพงขนาดนี้เนี่ยถ้ามีลูกค้าติดต่อมาเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
จะบอกว่า
ยินดีค่ะ
คะ
คิสโมเดลลิ่งค่ะ
ติดต่อผ่าน
หรือว่าจะติดต่อผ่านรายการทอดปลานิลก็ได้นะคะ
ผ่านรายการนี้ค่ะ
เพราะว่ามีลิงก์เชื่อมกันอยู่ค่ะ
คราวนี้ก็ขอบคุณชุดสวยๆด้วยนะคะจากลุคแรกของเรานะคะจาก Style Insight ค่ะ
ลดจริง
อืมนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณเสื้อทีมด้วยนะคะจากไหนคะคุณแม่เสื้อทีมของเราวันนี้
พี่จักรนะคะ ตึกแดงค่ะ
อ่าเอ็ม
เอ็ม เจ Shop นะฮะ
เอ็มเจ
เจ
Shop ค่
นะคะแล้ว
เสื้อ
ะ
ก็
ทีมเซ็กซี่มากเป็นแบบซีทรู
แล้วก็ขอบคุณนะคะเครื่องประดับสวยๆนะคะจากทีวิตแบงคอกด้วยนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่โยเกิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะค
ขอบคุณมากนะคะขอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ะ
บคุณมากนะคะ
สนุกมากค่ะ เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะ
ขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะจากวิลล่าพาสุเมนมากๆนะคะที่ให้พวกเราเนี่ยมาถ่ายทำรายการทอดปลานิลนะคะสวยมากๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะทีมทอดปลานิลด้วยนะคะก็จะมีทั้ง makeup นะคะแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ของพวกเราด้วยนะคะใครอยากรู้เรียนรู้เรื่องอะไรหรืออยากแบบว่าเห็นเราในสไตล์ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปด้วยนะคะก็เดี๋ยวเจอกันวันศุกร์
ไลฟ์สไตล์ ก่อนอื่นต้องกดกดสับตะไคร้ก่อนนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยอ่ะ
กดกด subscribe ให้ด้วยโอเคไว้เจอกันใหม่ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีครับ